พี่นาครับ ผมไปดูคลิปที่พี่เล่นโปเกมอน XY มา เล่นในเครื่อง NDS หรือว่าในเครื่องคอมครับ
3DS ครับ
ที่เล่นแล้วลงอะครับ เล่นในเครื่อง NDS หรือว่าในเครื่องคอมครับ
3DS ครับ
อู้พี่นาครับ เกมโปเกมอน XY เล่นในคอมได้หรือเปล่าครับ
3DS ครับ
เกมโปเกมอน XY นะครับ มันเล่นในคอมได้หรือเปล่าครับ
3DS ครับ
อู้พี่นาครับ เกมโปเกมอน XY ขอลองหน่อยได้ไหมครับ
3DS ครับ
ก็เกมโปเกมอน XY อะครับ ที่มันโหลดลองมาครับ ขอหน่อยได้ไหมครับ
3DS ครับ
อู้พี่นาครับ Windows 8 กับ Windows 7 อันไหนดีกว่ากันครับ
3DS ครับ
ก็ Windows 7 กับ Windows 8 อะครับ อันไหนดีกว่ากันหรอครับ
3DS ครับ
อู้พี่นาครับ ขอเฟซพี่ลูวี่หน่อยได้ไหมครับ
3DS ครับ
พี่นากินข้าวแล้วหรือยังครับ
3DS ครับ
อู้
3DS ครับ